และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับทางผู้บริหารของบริษัทปอร์เช่ประเทศไทยนะคะ คุณปวราภาดุพัสกุล ผู้อำนวยการแผนกการตลาดและประชาสัมพันธ์ปอร์เช่ประเทศไทยนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเรียกคุณปาล์มนะคะคุณปาล์มคะปีนี้อยากสอบถามถึงคอนเซปต์ของบูธหน่อยค่ะ
ยินดีค่ะ ค่ะ ปีนี้นะคะถือว่าเป็นปีพิเศษสำหรับ ปอร์เช่ ประเทศไทยโดย AIS Group มากนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยครบรอบ
ค่ะ
30 ปีของการเป็นผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ ปอร์เช่ อย่างเป็นทางการแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย
ค่ะ
คอนเซปต์วันนี้ค่ะ เราก็พร้อมที่จะเฉลิมฉลองกับวาระครบรอบ 30 ปีของเรานะคะ ด้วยคอนเซปต์ Dreams in Color ค่ะ
ว้าว
จะเห็นรถที่อยู่ด้านข้างของเรานี้นะคะ มาพร้อม 7 สีค่ะ เพราะว่านี่คือ Market Edition ที่เป็น
ค่ะ
Celebration 30 ปีของเรานะคะ เป็นของขวัญที่ทางโรงงาน ปอร์เช่ เยอรมนีค่ะ ได้ทำเพื่อมอบให้กับแฟนๆ ปอร์เช่ ในประเทศไทย
ค่ะ
นะคะ โดยที่จะเรียงตามสีเลยค่ะ เขานำไอเดียหรือแนวคิดนะคะ ขนบธรรมเนียมประเพณีไทยที่เราระบุสีนะคะ ในแต่ละวันนะคะของสัปดาห์
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่วันจันทร์สีเหลืองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อังคารสีชมพู
ว้าว
จนถึงวันอาทิตย์สีแดงนะคะ คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นคันเดียวในโลกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ประเมินมูลค่าไม่ได้ค่ะ เพราะไม่ขายนะคะ หลังจากที่จบการแสดงในประเทศไทยแล้วเนี่ย ก็จะไปโชว์ตัวอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ปอร์เช่หรือว่าปอร์เช่มิวเซียมที่ประเทศเยอรมนีค่ะ
โอ้โฮต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆ ใครที่อยู่ที่ไทยในตอนนี้นะคะ สามารถมาชมได้ที่งานมอเตอร์โชว์ใช่ ตอนนี้เท่านั้น หลังจากจบงานนี้ก็คือจะไปเข้าพิพิธภัณฑ์แล้ว
หลังจากจบงานนี้เดี๋ยวต้องติดตามว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรต่อนะคะ
อา
ที่จะไปเจอรถ 911 Carrera GTS Market Edition เราคันนี้นะคะ
ค่ะ แล้วก็ไฮไลต์ในงานนอกจากตัวนี้แล้วมีรุ่นไหนอีกไหมคะ
มีอีกรุ่นหนึ่งนะคะที่อยากนำเสนอนั่นคือ
ค่ะ
911 Sport Classic นะคะ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่
ค่ะ
Limited Edition เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ที่นำเอารถ 911 นะคะ แล้วมาดีไซน์ให้มีความคลาสสิก แต่ยังคงทันสมัยและเต็มความสปอร์ตอย่างเต็มพิกัดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พร้อมกันนี้นะคะ เราก็ยังได้ขนทัพนะคะ ปอร์เช่ ครบครันทุกรุ่น
อ
เลยืนะคะ
ม
ไม่ว่าจะเป็น 911 718 นะคะ ไทคัน คาเยน มาคันนะคะ แล้วก็ พานาเมราด้วยนะคะ
ค่ะ
ทั้งหมดของบูธเรานะคะ มาด้วยกันถึง 15 คันค่ะ
ว้าว
รวมมูลค่าก็ 200 ล้านบาทได้ค่ะ
น่าสนใจมากๆมาครบทุกรุ่นขนาดนี้ในงานนี้มีแคมเปญพิเศษอะไรบ้างคะ
ค่ะ แน่นอนนะคะว่า AIS Group ของเราค่ะ ยัง เน้นเรื่องของบริการหลังการขายนะคะท่านที่ซื้อรถยนต์ปอร์เช่จากปอร์เช่ประเทศไทยค่ะจะสามารถได้รับสิทธิ์การซื้อการรับประกันจากโรงงานปอร์เช่ประเทศเยอรมนีนะคะนานถึง
ค่ะ ค่ะ
15 ปีค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พร้อมกันนี้นะคะถ้าเกิดว่าจับจองรถปอร์เช่ภายในงานเรามีของขวัญสุดพิเศษที่ร่วมให้ท่านได้เฉลิมฉลอง 30 ปีปอร์เช่ประเทศไทยกับเราด้วยค่ะ
โอ้น่าสนใจมากๆเลยนะคะสุดท้ายนี้อยากให้คุณปาล์มฝากอะไรสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาเยี่ยมชมหรือว่าจองปอร์เช่หน่อยค่ะ
ก็อยากเชิญชวนเข้ามาเยี่ยมชมบูธรถยนต์ปอร์เช่ที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งนี้นะคะ แน่นอนว่าท่านจะได้พบกับรถไฮไลท์หนึ่งเดียวในโลก หรือจะเป็น
ค่ะ
911 Sport Classic และ Porsche อีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ ยังไงเจ้าหน้าที่ของเราพร้อมที่จะให้บริการอยู่ที่บูธปอร์เช่ประเทศไทยอยู่แล้วค่ะ
ค่ะต้องบอกว่าปีนี้นะคะปอร์เช่อย่างที่บอกว่าครบ 30 ปีนะคะก็จะมีรถรุ่นไฮไลท์ทางด้านนี้รวมไปถึงในปีนี้ปอร์เช่ก็ได้นำรถปอร์เช่เกือบทุกรุ่นเลยนะคะมาโชว์ในงานพร้อมกับแคมเปญสุดพิเศษในงานนะคะดังนั้นใครที่สนใจนะคะสามารถแวะมาชมได้ที่บูธของปอร์เช่ค่ะวันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณปาล์มมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ